เรียนรู้กับเราได้ทุกวันทางช่องสนุกเรียนรู้ เพียงกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เท่านี้ท่านก็จะไม่พลาดการเรียนรู้ดีๆในคลิปต่อไปแล้วล่ะครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับผมได้นำเอาสาระความรู้ในเรื่องของหน้าที่อันพึงปฏิบัติของผู้ป่วย สิบ ประการหรือ สิบ ข้อมาพูดคุยกันนะครับโดยล่าสุดเนี่ยนายกแพทยสภาได้ลงนามในประกาศนะครับซึ่งเป็นหน้าที่อันพึงปฏิบัติของผู้ป่วย สิบ ข้อหากละเลยส่งผลเสียต่อการรักษาหรือสร้างความเสียหายกับสถานพยาบาลหรือผู้ป่วยคนอื่นเนี่ยอาจจะต้องรับโทษตามกฎหมายด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าสิ่งที่ผู้ป่วยจะต้องปฏิบัติในการเข้ารับการรักษาเนี่ยมีอะไรกันบ้างนะครับครับเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ แพทยสภาได้ออกประกาศที่ ห้าสิบทับสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในเรื่องของหน้าที่อันพึงปฏิบัติของผู้ป่วยนะครับเหตุผลในการออกประกาศฉบับนี้เนี่ยนะครับเนื่องจากว่า ในกระบวนการรักษาพยาบาลภายใต้การดูแลของผู้ประกอบวิชาชีพเวชกรรมนั้นเนี่ยทุกอย่างล้วนเป็นไปเพื่อมุ่งหวังให้ผู้ป่วยพ้นจากความเจ็บป่วยและทุกข์ทรมานอันเนื่องมาจากโรคภัยไข้เจ็บเป็นสำคัญ แต่นอกเหนือจากความพยายามของผู้ประกอบวิชาชีพเวชกรรมและบุคลากร สาธารณสุขแล้วเนี่ยหนึ่งในปัจจัยสำคัญนะครับที่จะทำให้บรรลุวัตถุประสงค์ดังกล่าวได้ก็คือการได้รับความร่วมมือจากผู้ป่วยซึ่งหลายประเด็นเป็นสิ่งที่ผู้ป่วยอาจไม่ทันตระหนักหรือทราบมาก่อนนะครับเป็นสิ่งจำเป็นแล้วก็มีผลอย่างยิ่งต่อการบรรลุวัตถุประสงค์ดังกล่าวนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ย แพทยสภาจึงได้ออกประกาศในเรื่องหน้าที่อันพึงปฏิบัติของผู้ป่วยไว้ดังนี้นะครับ ข้อที่หนึ่ง การเอาใจใส่และดูแลสุขภาพของตนเองรวมทั้งการปฏิบัติตามคำแนะนำของผู้ประกอบวิชาชีพเวชกรรมเป็นสิ่งสำคัญที่สุดในกระบวนการรักษาทั้งนี้เนี่ยหากผู้ป่วยเห็นว่าไม่อาจทำตามคำแนะนำดังกล่าวได้ผู้ป่วยควรแจ้งให้ทราบทันทีเพื่อหาทางออกที่ดีที่สุดร่วมกันข้อสองผู้ป่วยพึงเปิดเผยข้อมูลด้านสุขภาพที่เป็นจริงและอยู่ในความรับรู้ของผู้ป่วยแก่ผู้ประกอบวิชาชีพเวชกรรม ทั้งนี้เนี่ยเพื่อผู้ประกอบวิชาชีพเวชกรรมจะได้รับทราบข้อมูลด้านสุขภาพทั้งหมดอันจะเป็นประโยชน์ต่อการให้การรักษาพยาบาลและป้องกันมิให้เกิดผลเสียร้ายแรงต่อตัวผู้ป่วยเองและต่อผู้ป่วยรายอื่นรวมทั้งบุคลากรสาธารณสุขที่เกี่ยวข้องข้อสามผู้ป่วยพึงปฏิบัติตามระเบียบที่สถานพยาบาลกำหนดไว้ ข้อ สี่ ผู้ป่วยพึงตระหนักว่าการใช้สิทธิการรักษาพยาบาลรวมทั้งสิทธิผู้ป่วยตามที่กำหนดไว้ต้องไม่เป็นการละเมิดสิทธิของผู้ป่วยท่านอื่น ข้อ ห้า ผู้ป่วยพึงหลีกเลี่ยงการกระทำใดๆอันเป็นการรบกวนการปฏิบัติหน้าที่โดยชอบของผู้ประกอบวิชาชีพเวชกรรมและบุคลากรสาธารณสุข หากมีกรณีที่ผู้ป่วยไม่เห็นด้วยต่อการปฏิบัติหน้าที่ดังกล่าวท่านสามารถให้คำแนะนำหรือใช้สิทธิ์ร้องเรียนได้ตามระเบียบปฏิบัติของสถานพยาบาลนั้นๆ ข้อ หก ผู้ป่วยพึงตระหนักว่าห้องฉุกเฉินเป็นสถานที่ซึ่งจัดเตรียมไว้เป็นการเฉพาะเพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยที่ตกอยู่ในภาวะเร่งด่วนและเป็นพยันตรายอันใกล้ต่อชีวิตเป็นสำคัญ บุคลากรสาธารณสุขจะให้การรักษาตามลำดับความเร่งด่วนทางการแพทย์เป็นสำคัญ ดังนั้นพึงหลีกเลี่ยงหรืองดเว้นการกระทำใดๆอันเป็นการรบกวนการปฏิบัติหน้าที่โดยชอบของบุคลากรในห้องฉุกเฉิน ข้อ เจ็ด ผู้ป่วยพึงตระหนักว่าทรัพยากรในระบบสาธารณสุขมีราคาแพงและมีจำนวนจำกัด ผู้ประกอบวิชาชีพเวชกรรมร่วมกับสถานพยาบาลจึงจำเป็นต้องมีมาตรการในการจัดสรรการใช้ทรัพยากรอันมีค่าอย่างระมัดระวัง การกระทำใดๆของผู้ป่วยโดยรู้เท่าไม่ถึงการอาจส่งผลให้เกิดการสูญเสียต่อทรัพยากรอันมีค่าและส่งผลเสียร้ายแรงต่อการรักษาพยาบาลของตัวผู้ป่วยเองรวมทั้งต่อผู้ป่วยท่านอื่น ข้อ แปด ผู้ป่วยพึงเคารพสิทธิความเป็นส่วนตัวของบุคลากรสาธารณสุขและผู้ป่วยท่านอื่นในสถานพยาบาลโดยเฉพาะอย่างยิ่งห้ามกระทำการถ่ายรูปบันทึกเสียงหรือภาพเคลื่อนไหวรวมทั้งกระทำการอื่นใดที่คล้ายคลึงกันนี้โดยมิได้รับความยินยอมก่อน ข้อ เก้า ผู้ป่วยพึงตระหนักว่าเอกสารลงนามในการให้ความยินยอมเพื่อรับการรักษาพยาบาลเป็นเอกสารสำคัญที่ให้รายละเอียดตลอดจนข้อจำกัดและความเสี่ยงของการรักษาพยาบาล ดังนั้นเนี่ยก่อนลงนามในเอกสารดังกล่าว ผู้ป่วยต้องอ่านและทำความเข้าใจอย่างถ่องแท้ก่อน ทั้งนี้หากมีข้อสงสัยหรือมีความไม่เข้าใจใดๆควรสอบถามผู้เกี่ยวข้องก่อนลงนามทุกครั้ง ข้อ สิบ ผู้ป่วยพึงตระหนักว่าการละเลยหรือไม่ปฏิบัติตามรายละเอียดข้างต้นอาจส่งผลเสียต่อการรักษาพยาบาลของผู้ป่วยเองและในบางกรณีหากเกิดความเสียหายต่อสถานพยาบาลหรือผู้ป่วยท่านอื่นท่านอาจได้รับโทษตามที่กฎหมายบัญญัติไว้นะครับ ประกาศฉบับนี้นะครับมีผลตั้งแต่วันถัดจากวันประกาศในราชกิจจานุเบกษาเป็นต้นไปนะครับ ก็คือจะมีผลตั้งแต่วันที่ สามสิบ มิถุนายน สอง พันห้าร้อยหกสิบสาม นั่นเองนะครับครับและนี่ก็คือ อ่า ประกาศของแพทยสภานะครับในเรื่องของหน้าที่อันพึงปฏิบัติของผู้ป่วย สิบ ข้อหากละเลยนะครับส่งผลเสียต่อการรักษาหรือสร้างความเสียหายกับสถานพยาบาลหรือผู้ป่วยอื่นนะครับอาจจะต้องรับโทษตามกฎหมายนะครับวัตถุประสงค์ในการออกประกาศฉบับนี้เนี่ยนะครับก็เพื่อที่จะให้บรรลุวัตถุประสงค์ในการรักษาพยาบาลผู้ป่วยนะครับให้พ้นจากความเจ็บป่วยและทุกข์ทรมานนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านพอสมควรเดี๋ยวเรามาติดตามข้อมูลข่าวสารและเรียนรู้สาระดีๆกันในคลิปหน้านะครับสำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ